ได้ละยาย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางชวนชม อันนี้ อันนี้ อายุเท่าไหร่เนาะยาย ประมาณปี น่าจะ น่าจะปี ปีเท่าใดจำบ่ได้ <laughs> แม่หัวเราะ <laughs> ยายกำลังเบิ่งลูกสาว ถ่ายทำวิดีโอ โอเค อันนี้ อุปกรณ์ นะคะ
ซุมหนึ่งเฮ็ดมาให้พ่อเบิ่ง
ยายยายกำลังอัดวิดีโออยู่ยาย เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน <laughs> แม่อยากบอกน้ำ <laughs> อายุใน YouTube นั่นบ่ บ่บ่บ่แม่
อืม
เออใน YouTube หนูก็เบิ่งมาแต่นำ YouTube นั่นแหละแต่ว่าเขาก็เฮ็ดตามสไตล์เขาอันนี้ตัวนี้ อันนี้มีดอกแล้ว งาม สวยไหมคะ อันนี้คุณยายขอร้องบอกว่าห้ามตัดว่าซั่นได้ว่าเพิ่นว่ามันงามตาก็บ่อยากให้ตัด แต่ปกติแล้วเนี่ย ปกติ จะจะไอ้นี่จะตัด เพราะว่าอยากให้กิ่งมันเยอะ เดี๋ยวจะเอา ตัวใหญ่ นี่ปกติก็จะตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะให้กิ่งเขาแตก แต่ก็แตกไม่ค่อยนี่เท่าไหร่หรอก แล้วก็จะยกรากทำโน่นนี่นั่น ทำเหมือนกับ ดูดูใน channel ของคนอื่นที่เขาทำกันนะคะ ที่ที่ที่เป็นของยูทูบเบอร์ท่านอื่นทำ แต่อันนี้ก็คือว่าทำตาม ทำทำเท่าที่ตัวเองทำได้นะคะ คุณตาก็จะเป็นคนปลูกให้ แล้วก็เราก็เป็นคน เอ่อ ตัด ตัดแล้วก็เปลี่ยนกระถางยกรากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าปกติแล้วคุณตาแกก็จะทำให้เอาไว้ให้ลูก เอาไว้ให้ลูก เอ่อทำเล่นๆ โอเค ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนกระถางนี้นะคะ นี่สวยมาก โอเค อุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้าง อันนี้ใบสำสา ใบสำสาไปหาเก็บเอาน้ำบานเพราะว่า เพราะว่าเราเป็นไทยบ้าน <laughs> เพราะว่าเราเป็นไทยบ้านนะคะ เราก็ไปเก็บเอาตามที่เรามี อันนี้ก็ไม่ได้หมัก จริงๆแล้วดูดูช่องอื่นเขาทำเขาก็จะมีหมักใบ หมักใบสำสานะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่หมัก ก็ได้มากก็เฮ็ดเลยหมักเลย แล้วก็มี ขี้วัว แล้วก็ มะพร้าว อีหยังกับแม่กาบมะพร้าว อันนี้ก็ตาตัดให้ส่วนมากก็มีแต่พ่อทำให้ใช้ ใส่แต่พ่อกับแม่ ใส่แต่พ่อกับแม่เฮ็ดให้พนักงานตาแล้วก็พนักงานยายส่วนดิน แต่ก่อนซื้อดินนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ คิดว่าตัวเองคักแล้วก็เลย เออเราไม่ต้องซื้อดินละเปลืองตังค์เพราะว่าต้นไม้เราก็เริ่มเยอะขึ้น ก็เอา ไปขุดออกมาจากทุ่งนาแน่แล้วก็ เอาขี้ดินเก่าบ้างนะคะ ขี้ดินเก่าแล้วก็ เอามาผสม ก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ผสม ผสมขี้วัวผสมอันเนี้ยค่ะ ส่วนอัตราส่วนเท่าไหร่อะไรยังไงนั้นก็ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ใครอยากจะใส่อะไรก็ใส่ ก็ก็ดูช่องอื่นที่เขาทำกันแล้วก็ เอามาปรับปรุง ดัดแปลง โน่นนี่นั่น แล้วก็ตามที่คุณตาบอกเขาว่าพ่อก็เป็น เพิ่นเป็นชาวนานะคะเพิ่นก็มีเทคนิคการปลูกพืชผักโน่นนี่นั่น ก็ตามทำตามที่พ่อบอกด้วยก็ได้ โอเค ช่วงที่อัดไปก็จะมีเสียงโน่นนี่นั่น ก็เป็นธรรมดานะคะ ของไทยบ้านเรา โอเค พอผสมผสม เอาแบบเห็ดเห็ดแบบบานๆเข้า เอาแบบผสมผสมนะคะ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม นี่ ดินก็ดินอันเก่านะคะ ส่วนอันนี้ก็แกะออก ตอนที่แกะก็คือ เคยมีประสบการณ์แล้ว ก็คือตอนที่แกะนะ ถ้าดึงแล้วรากรากถ้าถ้ารากมันขาดก็คือตายเนาะเน่าเลย เน่าไปเลยค่ะ ลองละ ถ้าดึงแล้วรากขาดเนี่ยก็คือเน่า ก็คือพยายามจะไม่ให้รากเน่าก็คือจะบีบๆเขาขึ้นมาอย่างนี้ ชุบชุบชุบ อ๋อ ยายดู สวยมาก ดูดิ <laughs> ถ้าลูกชาย ถ้าลูกชายมาเจอลูกชายจะบอกว่าแม่มันเหมือนก้น <laughs> จริงๆมันก็เหมือน <laughs> มันก็เหมือนนะคะ โอเค ก็จะเอา เอ้า มึงดูยายเอามาผสมดินอันเก่าหรอมาเป็นยัง ไม่เป็นไร โอเค นี่นะคะ ก็ จะใส่ดิน ดินที่ใส่ก็ประมาณนี้ อย่า อย่าให้เต็มก็เหลือไว้ประมาณหนึ่งนิ้ว เหลือไว้ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ โอเค เมื่อกี้ลืมบอกไป ดิน ดินเก่าในกระถางไม่ได้ออกหมดนะคะ ก็เหลือไว้แค่นี้ครึ่งหนึ่ง ส่วนดินใหม่ที่ใส่ไปก็แค่ครึ่งหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะ ก็จะเปลี่ยน อุ้ยตาย แม่ดอกรุด <laughs> แพงๆ ถึงดาซะเนาะ <laughs> ดู อ๋อ sorry นะจ๊ะ โอ้ สวยมากเลยค่ะ คุณค่ะ คุณพี่ ดูค่ะ ดูค่ะ ผู้หญิงกับดอกไม้สวย อันนี้เราก็วาง วางลงไปยังไง ก็วางลงไปเลยนะคะ ตามใจ ใครอยากทำอะไรก็ทำ แต่ที่ ที่เราเปลี่ยนเนี่ยก็คือแต่ก่อนนะก็คือ ปลูกไปอะค่ะ ไม่เคยจะเปลี่ยนเลยนะคะ มีแต่แบบเพิ่ม เพิ่มปุ๋ยเข้าไป เพิ่ม เพิ่มปุ๋ยเข้าไป เอ่อ ในกระถาง แต่ว่าพอ เอ่อ ติดตามช่องของคนอื่นนะคะ เพื่อนก็จะ เอ่อ เปลี่ยนดินนะ อะไรเงี้ย ทุกสามเดือนก็จะทำให้ต้นไม้เราอะโตแล้วก็สวยขึ้น เออ ก็จริงนะคะ ก็จริง ต้นอื่นก็ทำลองดูแล้วต้นอื่นๆก็สวยค่ะ เออคือจะมันจะงามมันจะงามเร็วกว่า อุ้ย ยาย
ฮ้อนบ่
มีหนอนน้ำเบิ้ง อุ้ยตาย อุ้ย โอเค เราเป็นคนรักธรรมชาติเดี๋ยวเราจะเอา ดูค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเอานางกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะยาย โอเคค่ะขอโทษที่รบกวนปุ๊บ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 เรียบร้อยค่ะ โอเค อืมก็จะประมาณนี้ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็รดน้ำแล้วก็ แล้วก็เอาไปวางไว้ ตามเดิมอันนี้คือเปลี่ยนกระถางเดิมใส่ถุงอยู่อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เขาก็อายุประมาณเอ่อเขาจะอายุประมาณหนึ่ง หนึ่งประมาณหนึ่งปีไม่ถึงหนึ่งปีครึ่งน่าจะหนึ่งปีครึ่งได้ค่ะแต่ยังไม่ถึงสอง อันนี้เพาะเมล็ดนะคะที่บ้านเพาะเมล็ดอย่างเดียวเลยมีแค่ต้นเดียวที่คุณตาเอามาตัด อะไรนะต่อยอดอะไรของเขาเนี่ยนะแต่อันนี้ยังไม่ได้มีช่องให้ดู นะคะ โอเค สวยอะแต่เสียดายมากร่วงหนึ่งดอกนี่ก็ทำอย่างทนุถนอม หรือเปล่า นี่ค่ะ ดูค่ะ เอ่อ ดินของเรานะคะเนี่ยค่ะก็จะใส่เข้าไปดินใหม่ก็จะประมาณแค่นี้นะคะครึ่งกระถาง นะคะครึ่งกระถางอ่าก็จะมีเอ่อขี้วัวขี้หมูขี้ไก่อะไรก็แล้วแต่ที่เราหาได้ตามตามตามใกล้บ้านเรานะคะหรือไม่ก็บางคนก็ถนัดที่จะซื้อร้านขายต้นไม้อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ โอเค นะคะก็จะเปลี่ยนกระถางให้เขาอันนี้บ้านใหม่ก็ใหญ่กว่าเดิมนะคะ อันนั้นเพิ่งเปลี่ยนเสร็จ อันนี้ยังไม่มีดอกแต่ว่าก็ก็เปลี่ยนให้เหมือนกันเพราะว่าถุงถุงเดิมที่ใส่นะคะเล็ก ถุงเดิมที่ใส่เล็ก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่บ้านตา เอ่อมีอะไรบ้าง นี่เดี๋ยวนะคะ โอ้มันสวิตช์วิดีโอไม่ได้ขอโทษทีนะคะ อันนี้ โอเค ไม่ใช่สวิตช์ไม่ได้ทำไม่เป็น โอ้ไม่รู้เมื่อกี้ไปแตะตรงไหนอ่ะ โอเค พอตากลับมาพอดี โอเค เนี่ยค่ะเพราะอันนี้เมื่อกี้ก็จะเป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่าพวกนี้เขาจะจะเราจะตัดแล้วค่ะ นะจะตัดเรียบร้อยแล้วตัดแล้วก็จะมีกิ่งออกมา นะคะพยายามทำดูใน YouTube ดูอะไรมาก็พยายามจะทำให้แบบว่ามีรากมีอะไร นะคะ ทำวิดีโอก็ไม่ทำไม่ค่อยเป็นละค่ะแต่ก็ แต่ก็อยากจะทำอยากจะอวด อยากจะอวดนะคะสวยๆอันนี้ก็รุ่นเดียวกันค่ะอันนี้อันนี้ก็ไม่ได้ตัดนะคะเดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางเดี๋ยวต้นนี้ก็จะเปลี่ยนเหมือนกันค่ะนี่ดินก็จะเริ่มแข็งละไอ้ นี่ค่ะ อันนี้ดอกสวยน่ารักมากค่ะ เดี๋ยว นี่ นี่ก็พยายาม พยายามทำ <laughs> เนี่ยค่ะ มือใหม่ อันนั้นคุณตาทำนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ เอาก็คือ คือที่นี่ก็ไม่ได้ขายไม่ได้อะไรนะคะ ก็คือทำเพราะว่า รักแล้วก็ชอบที่จะทำ อันนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนดินให้ ดูค่ะ สมาชิกใหม่สวยจังเลย งามบ่แน่ เอออันนี้ก็มีดอกแล้วนะคะ สวยมาก โอเค ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ